ไม่สายนะคะถ้าวันนี้คุณจะไม่มีทุนเลยแล้วคุณจะมาลงทุนกับครูแค่300บาทแล้วครูไม่เอาเงินคุณด้วย300บาทแค่มาวางมัดจำให้คุณเป็นคนทำงานให้เป็น วันนี้ใครที่บอกว่าตัวเองไม่มีเงินไม่มีตังค์ไม่มีต้นทุน ถ้าคุณไม่รับโอกาสครูก็ไม่รู้ว่าครูจะไปหยิบยื่นอะไรให้คุณอีกแล้วนะคะ ครูทำทุกอย่างเลยให้ดังให้ปังให้แบบว่า ทุกคนรู้จัก ไม่ได้เพราะต้องการแบบโอ้ยดังอะไรแบบนี้นะคะตลาดหลักทรัพย์นึกภาพออกแล้วใช่ไหมคะอลิสนะคะ จะบอกว่าที่ครูดังปังเขาจะได้รู้จักคุณคุณจะได้ขายง่ายขึ้น เหมือนตอนนี้ครูก็มองเห็นคนที่เขาไม่มีทุนวันนี้คุณเอาเงิน300บาทนะคะ มาเหมือนจะซื้อสินค้าแต่ไม่ต้องซื้อเอามาวางไว้ เพื่อเป็นมัดจำว่าคุณจะทำงานจริงๆอ่ะ ไม่ใช่เล่นๆหัวๆนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะทุกคนคุณก็ลองมาคุยกับแม่ทีมดูว่า300บาทคุณจะได้คืนได้แบบไหนแล้วคุณจะขายของยังไงถึงได้กำไร 1,200 1,200 บวกกับเงิน300บาทของคุณเป็น 1,500 อย่างเงี้ยค่ะลองไปสอบถามกันเองเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนวันนี้ครูมาให้โอกาสแล้วครูก็บอกวิธีการคุณหมดแล้วนะคะ บอกวิธีการทุกอย่างเลยว่าทำยังไงคุณจะสำเร็จ ทุกคนเริ่มต้นก่อนค่ะ บางคนโชคดีดวงดีเฮง แป๊บเดียวสำเร็จบางคนนานหน่อยต้องใช้กรรมกรรมมากกรรมเยอะก็ต้องฝึกกันต่อไปทำต่อไปหมดกรรมเมื่อไหร่ถึงเวลาของคุณเมื่อนั้นนะคะครูถึงมาชวนคุณสร้างบุญมาชวนคุณมู จะได้เร็วขึ้นมาชวนคุณไหว้พระสวดมนต์มาชวนคุณทำความดีกรรมมันจะได้เบาบางคุณจะได้พุ่งทะยานเหมือนครูโอเคไหมครูก็อาศัยทั้งความเก่งความขยันและความเฮงนั่นแหละทุกคนนะคะลองดูค่ะเห็นไหมการลงทุนมีความเสี่ยงหมดแหละแต่การที่ไม่เสี่ยงอะไรเลยนั่นแหละเสี่ยงที่สุด ไม่เอาหรอกกลัว นั่นแหละเสี่ยงที่สุด